ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมสาวถ้ำในค่าย PG นะคะเพื่อนๆนะมาเดี๋ยวเรากดเข้ามาที่หน้าเกมกันก่อนเลยนะคะอันดับแรกนะคะก่อนอื่นเลยก็ต้องฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยนะคะทุกคนนะตอนนี้ก็ ประมาณ6โมงกว่าๆแล้วนะคะ6โมงเช้านะคะทุกคน ยังไม่หลับไม่นอนก็เลยมาลองปั่นสล็อตเล่นๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะทุนมาที่740 บาทนะวันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองซื้อ free spin bet 10 บาทกันก่อนเลยอันดับแรกซื้อไปสัก500นะคะทุกคนมา สตาร์เข้าไปเลยนะคะน้องๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า18 ปีนะคะไม่แนะนำไม่ทำตามนะคะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะส่วนเพื่อนๆที่ดูแล้วอยากลองเล่นหรืออะไรยังไงนะคะก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์เข้าไปกันได้เลยนะคะเพื่อนๆ <coughs> เราจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะเพื่อนก็กดคลิกเข้าไปกันได้เลยเนาะถ้าอยากได้สูตรสแกนสล็อตหรืออะไรยังไงนะคะตอนนี้ก็มีสูตรตัวใหม่เข้ามาแล้วแบบความแม่นยำนี่ 99.99% เลยนะคะเพื่อนๆนะถ้าอยากได้สูตรตัวนี้นะคะก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะทุกคน มาอุ๊ยมา345เอามาอีกอุ๊ย มันน่าจะมีไอ้ตรงนี้มานะคะทุกคนนะ เหลืออีกแค่รอบเดียวเองอะอย่างน้อยมันก็มาอยู่นะดีกว่าเงียบนะคะ345 บาทนะคะเพื่อนๆ มา รอบสุดท้าย อึ๊บมา32 บาท โอ้โหมาอีก50วายเอ้ยสวยๆ36 บาททุกคนอุ้ย โอ้โหดูตัวนี้นะคะ ขาดทุนไปตามสเต็ปนะคะประมาณ21 บาทนะคะทุกคน ไม่เป็นไรจ้ะซื้อไปอีกปะ500เหมือนเดิมนะคะ เอา scatter มา4ตัวค่ะเพื่อนมีตัวที่5หรือเปล่า ตัวที่5มาหรือเปล่า โอ้โหตัวที่5ไม่มานะคะทุกคน ได้ scatter มา4ตัวเหมือนเดิมนะคะ10 free spin นะคะเพื่อนๆอ่ะมาคูณ10เอ้ยไอ12 บาท ดอกแรกได้มา28 บาทนะคะ จึ๊บมา36 บาท โอ้โหตัวเจ ปึ๊บมา40 บาททุกคน ไปจ้า รอบนี้น่าจะยับเอาเรื่องอยู่นะทุก <laughs> น่าจะยับอยู่นะทุกคนรอบนี้ เฮ้ยเอ้ยเอา350โอ้โหย นะวายมันอยู่ผิดที่อ่ะทุกคนวายมันน่าจะมาแบบแถวที่2หรือแถวที่3หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ362 บาทนะคะทุกคน ไปอีกรอบหนึ่งเหมือนรอบตะกี้เลย แต่รอบนี้น่าจะได้เยอะกว่านิดหน่อยเยอะกว่า10 กว่าบาทนะคะโอ้ย ยิ่งซื้อยิ่งขาดทุนลดลงเรื่อยๆมา เอาล่ะ ก็จะซื้ออยู่อย่างนี้แหละนะคะทุกคนนะ เราจะไม่ปั่นเองละกันวันนี้นะคะขี้เกียจปั่นเองนะคะขอซื้อเลยนะคะ โอ้โห สาวถ้ำสาวถ้ำ มา4 บาท ไปมาอีก10 บาทเขียวเอ้ยสวย มาดิครับ54 บาทวายมาอีก24 บาททุกคน โอ้โห ได้มา92 บาทนะคะ ยับแน่นอนอึ๊บมา125โอ้โห ไปจ้ะรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายเอ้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 ยโอ้โห ทุกคน ได้มาแค่217 บาทนะคะจะซื้ออีกก็ไม่พอซะละ แป๊บหนึ่งนะ เบ็ด8 บาทนี่อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ไป400ละกันมา ไปจ้า เอ๊บ อุ๊ยมาดอกนี้96 บาท โอ้โหถ้าแบบเฮ้ยเบ็ดหนักๆตะกี้ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่นะเพื่อนๆ ตัวเคตัวเคเอ้ยสวยลูกมา102 บาทเขียวอุ้ยหน้าเขียวหน้าเขียวมาเอ้ย48 บาท เอาสวย4 บาทก็ยังดีอุ้ยนะคะทุกคนบิ๊กวินมาจ้า ขอเถอะนะ อุ๊ย scatter 3 ตัวทุกคน เฮ้ยฟรีในฟรีเปล่า โอ้โหเราคงคาดหวังเยอะไปนะแต่ว่ารอบนั้นที่เราเล่นอ่ะคือฟรี3 รอบติดๆเลยนะฟรีเข้าแบบฟรีในฟรีอ่ะ เฮ้ย เหมือนยิ่งซื้อยิ่งขาดทุนนะเพื่อนๆเดี๋ยวลองปั่นเองกันสักหน่อยนะคะ bet 4 บาทก็แล้วกัน ไปสัก10 รอบ จะเข้าให้เราหรือเปล่า หยุดก่อน อ้าวมา8 บาท เฮ้ยอย่างน้อยก็มาแหละนะ ปึ๊บ โอ้โหวาย น้าเขียว เชอะมา4 บาทเพื่อน โอ้โหมาทีละนิดนะคะ ไป โอ้โห250เป็น6 บาทไปทุกคนหมดเป็นหมดแล้วกันมา ไปจ้ะเหลือ3 บาทสุดท้ายนะเพื่อนๆ เอาล่ะ ช่วงนี้เล่นอะไรก็นะ สภาพ ไป อึ๊บโอ้โห ฉันอยู่ผิดที่ผิดทางเหลือเกิน ทำไมไม่เป็นตัว K นะ อ้าวมา21 บาท K มาลูกเอ้ย432 บาทเพื่อนๆมาอีก64 บาทเอามึงโอ้โหตัว J ตัว J ตัว J มาตัว J มาสวยไป86 บาททุกคน โอ้โห เนี่ยไอตัวเนี้ยสีเขียวๆเนี่ยทุกคนมันน่าจะมาอยู่ตรงนี้นะ730 บาทนะ โอ้โหเรียงอย่างสวยแต่แบบอยู่ผิดที่ผิดทางกันไปนิดนึง มา79 บาท10มา14 บาททุกคนโอ้โห99 บาทนะคะรอบสุดท้ายอ่ะ โอเคก็ยังไม่ได้กำไรอยู่ดีอ่ะ892 บาทนะคะเพราะว่าเราทุนมาเท่าไหร่นะ700ป่ะมันก็ยังไม่ได้กำไรนะคะเพื่อนๆ มาลองสัก500อีกสักรอบเพราะว่ายังไม่ได้กำไรนะคะ มาสตาร์ทไปเลยจ้ะ เงียบกริบเลยทุกคน เหมือนจะดี อามา20 บาท อุ้ยโอ้โหไอตัวสีม่วงๆนะคะขาดแถวแรกไปเพื่อนๆ
หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาก็อ่อนกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาโดเด
โอ้โหขาดทุนไป400เลยนะเพื่อนๆขาดทุนไป400เลยนะคะทุกคน
ไปเด็ดยอดมาละกินกันหุ่น
จะซื้อก็ไม่พอด้วยนะ
เรื่องปากเรื่องทองปลา
มา400ไปเลยก็แล้วกันนะ ไม่ได้ก็จะเลิกเล่นแล้วนะคะทุกคน เหมือนจะดีอ่ะมาแรกๆเหมือนจะดีนะตะกี้ ขายฝันนะคะทุกคน ไปจ้า เอา scatter มาโอ้โหไม่มาว่ะทุกคน สวยลูก16 บาท10 10
อีนางวิ่งเว้าละจำได้ไหมเราก็ทุ่งหัวทะเล ให้พี่คนวิ่งให้อีนางคนส่งพอถึงสายคงก็ติดลม
โอ้โห
มาดื่มกินคนละกระป๋องเอาจนทีละกระดองเมาส่วนเมา
เจ๊เอ้ยมาลูก192 บาทวายอุ้ย โอ้โหทุกคน ได้มา452 บาทนะ มา คำว่ารอบสุดท้ายไม่มีอยู่จริงนะเพื่อนๆ
เคยนำนางฟังเสียงธนูเสียง
ไปจ้า
โอ้โหยามลมพัด เว้า
10
ธนูใบ
10โอ้ย10
ละมีมนมีเสน่ห์
8 บาท เอ้ยมา51 บาททุกคนคิว โอ้ย แล้วมีแต่ตัวแพงๆเข้าเนี่ยทุกคนตะกี้ แต่แม่งไม่เข้าให้เราอ่ะ ปะ125อ่ะมา เฮ้ย มารอบสุดท้ายละ เอ้ย สวย 168 บาท อ่ะ ทุกคน เดี๋ยวพอแค่นี้แล้วกันนะ ทุกคนนะ ก็เหลือไว้ เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมอื่นกันบ้างนะ สาวถ้ำวันนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะคะนะ ทุกคนนะ ก็ขาดทุนไปตามสเต็ปนะคะ เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะมาแก้มือให้ดูนะคะเพื่อนๆนะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะคะ พักก่อนละกันนะ กับสาวถ้ำนะ พักก่อนเนาะ วันหลังค่อยมาลองเล่นกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย